วันนี้เรามาซื้อบ้านหลังที่สองค่ะ ในอนาคตนะคะ เราก็ต้องมีบ้านมีอยู่ มีชื่อของเราทั้งสองคน เพราะว่าเงินทั้งสองคนเนี่ยเราช่วยกันหาช่วยกันเก็บ เราช่วยกันสร้างเป็นฤกษ์ดีก่อนที่เราจะไปจดทะเบียนสมรสค่ะ
เงินช่วยกันหาแต่ MadamPam ผ่านเป็นหลักครับ
ดีกว่าเผากงแต๊กเนี่ยค่ะ
<laughs>
ผ่านจะบอกว่าแต่งงานก็มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน เราเลยสร้างทรัพย์สินนะคะ มากกว่าสร้างหนี้สิน เพราะเราสองคนเนี่ยไม่มีหนี้สิน
ตุ๊กตาคืออะไร
คือทรัพย์สินค่ะนะคะตุ๊กตาคือทรัพย์สินผัวคือหนี้สินนะคะ เพราะว่ามันจะหาซื้อแล้วก็หาทำอยู่เรื่อยๆ
<laughs>
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าในการซื้อบ้านครั้งนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ซื้อด้วยเงินสดนะคะ เพราะการที่เราเชื่อแม่ผัวคือการซื้อของด้วยเงินสดมันดีที่สุด เพราะเราจะไม่มีหนี้สินและก็ไม่มีดอกเบี้ยเพิ่มเติม และบ้านที่ซื้อเนี่ยเป็นผลประกอบการจากการที่เราได้ขยันทำงาน หาเงินแล้วก็เลี้ยงชีพนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแก่ไปเนี่ยจะมีใครเลี้ยง ไม่ต้องมีใครเลี้ยงค่ะ ถ้ามีตังค์จะง่ายขึ้น เพราะลูกเราก็ไม่คิดว่าจะรับเด็กมาเลี้ยงนะคะ เพราะเราอยู่กับเด็กเนี่ยไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะ happy คุณวิทย์คิดอยากมีลูกไหมคะ
ไม่อยาก
เอาเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยไปหาเงินดีกว่า การจดทะเบียนสมรสของเราครั้งนี้เนี่ยทรัพย์สินมันมักจะมีคำคอรหาอยู่ว่าการจดทะเบียนเท่ากับว่าคุณวิทย์จะมาเกาะแพมกินหรือเปล่า
ว่า
หรือใครเกาะใครกินหรือเปล่า ทรัพย์สินเนี่ยเราหากันมาคนละครึ่ง บ้านหลังแรกเนี่ยเป็นชื่อของแพม บ้านหลังที่สองก็จะเป็นชื่อของคุณวิทย์
ไม่เอาเป็นชื่อของเธอไปเลย
ซึ่งเรียก เป็นชื่อของแพมหมดเลยเหรอ
ใช่
สรุปคุณวิทย์ให้แพมหมดนะคะ เซ็นหลังเอกสารการจดทะเบียนสมรสเลยว่าเป็นของแพมแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ
<laughs> แล้วสำหรับคุณวิทย์ล่ะคะ การซื้อบ้านในครั้งนี้เนี่ยมีจุดประสงค์อะไรบ้างไหมคะ
เหมือนเปิดธนาคารเลยครับ ชื่อธนาคารว่าไทยภาระ บ้านหลังนี้เธอเป็นคนอยากได้ ฉันไม่ได้อยากได้ ฉันพอใจในสิ่งที่มีแล้ว ห้องน้ำในบ้านมีอยู่สี่ห้อง ซื้อเพิ่มอีกก็คูณสอง ฉันยังงงเลยว่าบ้านเราอยู่กันแค่สองคนนะ
ช็อต feel มากค่ะ วันนี้กูจะให้มีสาระเกี่ยวกับการจดทะเบียนกูเริ่มนึกในใจแล้วกูจะไม่จดทะเบียนกับมึงแล้วค่ะคุณวิทย์
อ๋อ <laughs> โอเคสาระดีกว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่นอย่างน้อยมันก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ครับ ราคามันไม่ตกแน่ๆ
คนเนี่ยก็จะมักตราหน้าว่าแพมอ่ะจะไปมีดีอะไรทำอะไรก็ไม่เจริญ เรียนก็ไม่เก่ง เคยบอกแม่ว่าข้างบ้านน้องติดศูนย์ แม่ไม่เชื่อ แล้วแม่ก็ตีแพมแทบตาย เราไม่ได้โกหก อันนี้คือบ้านหลังที่สองของแพม ภาคภูมิใจ อยากจะทำให้พ่อเห็นว่าสังคมคนจีนที่เขาดูถูกกันว่าแพมเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้หรอกทั้งๆที่จากน้ำหนัก หกสิบ กิโลขึ้นไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดแปด ก็เคยมาแล้ว เติบโตได้จริงๆ บอกว่าเดย์ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลบคำสบประมาทเดย์ได้แล้ว เดย์นั่นก็คือพ่อของแพมเองนะคะคนจีนไหหลำ
ครับ
ซึ่งเดย์เนี่ยเป็นห่วงแต่เฉพาะพี่ๆทั้งสี่คนได้บ้านคนละหนึ่งหลัง ได้รถได้อะไรหมดทุกอย่างทรัพย์สิน ได้หมดทุกอย่างแต่แพมได้แค่เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และการศึกษาจบปริญญาตรี แพมสามารถลบคำสบประมาทของเดย์ได้แล้ว แพมอยากให้เดย์มาเห็นวันนี้ว่าคนที่เคยเกลียดแพมในวันนั้นน่ะทุกวันนี้หันมามองแพมในทางที่ดี แพมเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ แม่ไม่เคยอด แต่ถ้าเดย์อยู่เดย์ก็อาจจะอดก็ได้ แต่การจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันคือการสื่อให้เห็นว่าแพมและคุณวิทย์เป็นสามีภรรยากันอย่างที่แท้จริง มีคนถามว่า MadamPam คะทำไม MadamPam ขยันจังเลย
จ้ะ
ทำมาหากิน ขยันทำงานดีกว่าขยันเรื่องชาวบ้านนะคะ เพราะว่าเรื่องชาวบ้านเนี่ยขอให้เป็นงานรอง งานหลักคือการหาเงินนะคะทำงานหาเงิน บ้าโลภลูกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่ว่าหนูมีแมวมีปลาและก็มีผัวค่ะ
อืม
และก็มีตุ๊กตาด้วยนะคะ
แสดงว่าเธอไม่เรื่องชาวบ้าน
ค่ะนะคะ เรารู้เลยว่าเอาเวลาเนี่ยไปทำงานดีกว่าเรื่องชาวบ้านนะคะ ไม่อายเหรอมีเมียเป็นกระเทยอ่ะ
ชีวิต โอ้โหถ้าอายฉันจะมาออกกล้องโคมๆอย่างนี้เหรอออกรายการแฉก็ออกมาแล้วคุยแหกโค้งยังไม่ได้ออกเออเจ๊งไปแล้วนี่รายการ
เหรอ เออ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เชิญนะคะ รายการก็เลยเจ๊งนะคะ
ไม่ใช่ <laughs> ใช้ชีวิตร่วมกันมา ยี่สิบ ปีแล้วครับคิดว่าในเมื่อเราใช้ชีวิตผัวเมียแล้วแต่ทางกฎหมายยังไม่ยอมรับก็ไม่มีเหตุผลอะไรนี่ครับที่เราจะต้องปฏิเสธการเป็นผัวเมียกันตามกฎหมาย
ในกรณีที่ฉันเจ็บป่วย คุณวิทย์ก็สามารถที่จะเซ็นอนุญาต
ครับ
เกี่ยวกับร่างกายของฉันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันไม่มีอะไรอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะผูกมัดเราได้นั่นก็คือทะเบียนสมรสนะคะ
ครับ
และดิฉันขอยืนยันด้วยหลักฐานแขวงจังหวัดมีนบุรีนะคะ ว่าดิฉันมาซื้อบ้านจริงๆ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ร่วมยินดีกับเราทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ